สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับสรุปกิจกรรมการดำเนินงานด้านสาธารณสุข ประจำเดือนกุมภาพันธ์ เริ่มด้วยในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ นายแพทย์คิมหายงรัตนกิจ และคณะผู้บริหาร ร่วมต้อนรับทีมตรวจราชการและนิเทศกรณีปกติ รอบที่ 1 ประจำปี 2558 ทีมตรวจราชการนำโดย นายแพทย์อิทธิพลสูงแข็ง สาธารณสุขนิเทศเขตบริการสุขภาพที่ 7 พร้อมด้วย นายผดุจชัยเคียนทอง ผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 7 และคณะ ในระหว่างวันที่ 6-25 กุมภาพันธ์ ได้มีการจัดอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในระดับชุมชน จังหวัดมหาสารคามทั้ง 13 อำเภอ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายประจำปี 2558 ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ นายแพทย์คิมหันยงรัตนกิจ ประธานในการประชุมพบสเภสัชกรรม และมอบใบประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานร้านนวดเพื่อสุขภาพ 2 ร้านคือ ร้านทองเจริญนวดเพื่อสุขภาพ และร้านหัตถเวชนวดเพื่อสุขภาพ ในระหว่างวันที่ 9-13 กุมภาพันธ์ กระทรวงสาธารณสุข ได้จัดกีฬาสาธารณสุขสามัคคีครั้งที่ 36 ณ สนามกีฬากระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ในระหว่างวันที่ 11-13 กุมภาพันธ์ การประชุมวิชาการเติมความรู้ความดีสานภาคีเครือข่ายด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ไทยลาว ก้าวไกลสู่อาเซียน ณ โรงแรมเจริญ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต จังหวัดปทุมธานี สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ จัดการแข่งขันการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินณจุดเกิดเหตุ EMS Rally ระดับชาติครั้งที่ 5 ประธานในพิธีเปิด นายแพทย์อนุชาเศรษฐเสถียร เลขาธิการสพช.ผลการแข่งขันการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินณจุดเกิดเหตุ ทีมที่ชนะเลิศในระดับชุดปฏิบัติการฉุกเฉินระดับสูง ALS คือเขตสุขภาพที่ 7 โรงพยาบาลมหาสารคาม ส่วนในระดับชุดปฏิบัติการฉุกเฉินระดับต้น BLS ทีมที่ชนะเลิศ คือเขตสุขภาพที่ 7 และในระดับชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น FR ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ เขตสุขภาพที่ 7 กู้ชีพเมืองมหาสารคาม ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ นายแพทย์คิมหันยงรัตนกิจ ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ในหัวข้อ การควบคุมโรคและเตือนภัยสุขภาพประชาชนในช่วงฤดูร้อน ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสบ คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ ออกให้บริการประชาชนฟรี ที่โรงเรียนบ้านดอนมัน ตำบลหนองม่วง อำเภอบรบือ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ร่วมพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือในการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง ซึ่งโรงพยาบาลมหาสารคาม ได้ดำเนินงานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย หน่วยบริบาลบรรเทา ได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนจากวัดขุนพรหมดำริ และวัดอภิสิทธิ์ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดอภิสิทธิ์ จังหวัดมหาสารคาม ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ การประชุมเชิงปฏิบัติการวาระจังหวัดมหาสารคาม สู่การปฏิบัติระดับอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ด้านที่ 5 รณรงค์ด้านสุขภาวะ ออกกำลังกายขับขี่ปลอดภัยรักษาวินัยจราจร ในครั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายชยาวุฒิจันทร เป็นประธานในการบรรยายพิเศษ ณ โรงแรมตะกศิลาจังหวัดมหาสารคาม ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ นายแพทย์อภิชัย ลิมานนท์ ร่วมพิธีเปิดและบรรยายพิเศษ นโยบายและทิศทางการแก้ไขปัญหา โรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดีของจังหวัด ในงานพัฒนาตำบลต้นแบบ ในการแก้ไขปัญหาพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ณ โรงแรมวสุ จังหวัดมหาสารคาม ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ได้มีการจัดประชุมติดตามผลการดำเนินงานโครงการมหาสารคามเมืองปลอดบุหรี่ ในครั้งนี้ นายสักกลินทองภูธร เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโสเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจำกัด จังหวัดมหาสารคาม ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ นายแพทย์อิทธิพลสูงแข็ง เป็นประธานและการบรรยายพิเศษ การขับเคลื่อนระบบสุขภาพ DHS และการเชื่อมโยง Service Plan สู่ DHS และปฐมภูมิ ณ ห้องประชุมโรงแรมวสุ จังหวัดมหาสารคาม ส่งท้ายกิจกรรมเดือนกุมภาพันธ์ด้วย ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ นายประกายตปานิยากร นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนา ประธานการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพการสื่อสารของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และพบปะกับตัวแทนอสม.ทั้ง 13 อำเภอ ณ ห้องประชุมศูนย์ประชุมแก่งเลิงจาน จังหวัดมหาสารคาม